หนูอ่ะจะไปทำอะไรก็แล้วแต่หนูสิ
เดี๋ยว ลูก จะเอาของแม่ไปไหนเนี่ย
ปล่อยนะแม่
โอ๊ะ โอ๊ย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยทำอะไรเนี่ยบ้านสกปรกหมดเลยเนี่ย แทนที่จะช่วยแม่ทำงาน เล่นแต่โทรศัพท์อยู่นั่นแหละ โอ้ย ดู ฝุ่นเนี่ยโอ้ยเหม็นก็เหม็น มา
แม่จะมาปัดอะไรตรงนี้อ่ะเนี่ยหนูนั่งอยู่ตรงนี้นะ
เนี่ยแม่ท้องแก่ก็แก่เนี่ยทำงานก็ไม่ไหวแล้วช่วยแม่หน่อยไม่ได้เหรอลูก
โหแม่ ถ้าแม่อยากจะทำอ่ะก็ทำสิแล้วเก็บให้หนูด้วยหนูอ่ะไม่มีเวลาและจะท้องทำไมล่ะท้องแล้วไม่มีพ่ออ่ะ
ดูสิ ลูกคนนี้นี่พูดแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
เอ๊ะแม่ อย่ามาบ่นให้หนูฟังได้ไหมอ่ะแม่จะทำแม่ก็ทำไปสิหนูอ่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลชิคกี้พาย
อุ๊ยแจ็คว่าไงอ่ะ
นี่เดี๋ยวนี้เรานัดคุยกันหน่อยไหมเรื่องปาร์ตี้ต่างๆที่จัดขึ้นน่ะ
โหยดีเลยแหละเพราะว่าตอนนี้อะนะฉันน่ะไม่อยากอยู่บ้านอ่ะฉันว่าง
โอเคโอเคแค่นี้นะรีบตามมาละ
โอเค เดี๋ยวฉันไปนะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
ดูสิที่เพื่อนโทรมานี่โอ้โหไปเลยนะเนี่ยเร็วเลยนะเนี่ย
ก็หนูอะต้องการเพื่อนมากกว่าแม่ไหมคะหนูอะจะไปทำอะไรก็แล้วแต่หนูสิแม่จะมาว่าหนูแบบนี้ไม่ได้นะเอาตังค์มาให้หน่อยสิ
แม่ก็ไม่มีลูกตอนเนี้ยท้องแก่ทำงานก็ไม่ค่อยไหวแล้วเนี่ย
แม่เอาตังค์ให้หนูเดี๋ยวนี้นะแม่ไปเอาให้หนูเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่งั้นน่ะหนูอะหนีออกจากบ้าน
เออ โอเคงั้นไปรอแม่ข้างล่างนะเดี๋ยวแม่ไปเอาให้
ขอห้าร้อยนะ
โอ้ทำงานให้ช่วยทำงานก็ไม่ทำ ขอเงินไปเที่ยวอีก
โอ้ยนี่เมื่อไหร่ยายชิคกี้พายเนี่ยจะมาสักทีงานปาร์ตี้ของเราเนี่ยจะเริ่มแล้วนะ
นั่นน่ะสิ ช้ามากเลยชิคกี้พายอ่ะ
แต่งานของเราเนี่ยก็เป็นงานเหมาะสำหรับคนไฮโซไฮโซนี่ดูสิ daddy ฉันน่ะเพิ่งซื้อกระเป๋ามาให้ใหม่นี่จากลอนดอนเลยนะจ๊ะ
นี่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 รถใหม่ที่พ่อซื้อให้อ่ะเนี่ย
โอ้ยโอ้หรอดีจังเลยอ่ะฉันว่างๆอ่ะเธอมาขับให้ฉันละกันนะ
โอ้ยดีจังได้ของใหม่เนี่ยพ่อฉันเพิ่งซื้อให้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะมันตกรุ่นแล้วอ่ะฉันว่าจะโยนทิ้งแล้วให้พ่อซื้อให้ใหม่อ่ะรถแล้วฉันพัดพัดไปก่อนเนี่ยตอนเนี้ย
สิ เมื่อไหร่นางจะมาเนี่ยโทรติดต่อก็ไม่ได้อะ
ชักกี้ ฉันมาแล้ว
นี่ปาร์ตี้นะจ๊ะไม่ใช่มาเที่ยวงานวัดแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย
สิ โอ้ยฉันน่ะมีแอป เปิ้ล
โหถ้ามี
เอาเหรอ
ฉันก็มีแอปเปิลนะฉันหิวโอ๊ยนี่
เออ เดี๋ยวไม่ใช่คนแอปเปิ้ล
ลงไปข้างล่างกันเถอะรอเธอมานานแล้วนะเนี่ย
ไป
โอ้โห
ไปกันเถอะ
ฉันน่ะ ที่จริงอ่ะฉันน่ะมีชุดเยอะแยะนะรองเท้าก็ไม่ใช่รองเท้าธรรมดานะเนี่ย
อื ม
รองเท้าอยู่บนฟ้า ดาวเทียมจ้ะดาวเทียมจ้ะ
Okay. Okay. Yeah.
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไปกันเถอะสมองยังนั่ง
ไปเถอะ เข้าใจ
นี่ฉันสั่งน้ำมาเผื่อเธอแล้วนะ อืม ชาร้านเนี้ยหอมมากเลยนะ
มาก
เนี่ยแต่ก็สู้ชาแบบบ้านฉันไม่ได้หรอกเนี่ยธุรกิจของบ้านฉันน่ะส่งออกชาอยู่แล้วนอกจากจะส่งออกชาแล้วนะเออครอบครัวของฉันเนี่ยยังส่งออกสัตว์ทะเลด้วยนะ
อือ ว้า
ส่งออกปลาวาฬอะไรอย่างเงี้ยอืม
ว หรอ พอดีเลยเธอ ปลากระเบนที่บ้านฉันตัวเดิมมาเพิ่งตายหงุดหงิดจังเลย
แต่เดี๋ยวก่อนนะ
หืม
ที่บ้านฉันอ่ะพอดีแม่เขากำลังสั่งยีราฟจากแอฟริกาไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอ่ะเพราะช่วงนี้ก็โควิดอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ขี้เกียจอวดใช่และอีกอย่างหนึ่งก็มีม้าลายด้วยนะที่แม่ฉันสั่งอ่ะ
โอ๊ย ฉันว่าแม่เธออ่ะน่าจะสั่งยีราฟมาดูถูกเธอ <laughs> ตายแล้ว just kidding นะคิดมากนะนี่แล้วธุรกิจครอบครัวของเธออะทำอะไรเหรอ
เนี่ยพ่อฉันทำธุรกิจเกี่ยวกับรถสปอร์ตอะเนี่ยขายรถสปอร์ตพ่อฉันอะ
โบ
นี่ชิคกี้พายแล้วบ้านเธอล่ะทำธุรกิจอะไรเหรอ
เออก็ เออเออ อุ้ยครอบครัวฉันนะไม่ต้องทำธุรกิจหรอกพ่อฉันน่ะหุ้นเยอะ
หรองั้นน่ะวีคหน้าฉันพวกฉันจะไปปารีสกันฉันจะชวนเธอไปอ่ะเธอจะไปด้วยไหม
อืม ใช
อุ้ย
่
ไม่
ตั๋วถูกมากเลยนะก็แค่นั่ง first class แบบห้าหกแสนเองอ่ะ
อื้อหือมันแค่ห้าหกแสนเหรออุ้ยฉันว่าเราเลือกไปประเทศอื่นไหมอะแบบดูไบอะไรเงี้ย
หรือหรือเธอไม่อยากนั่งเครื่องบินร่วมกับคนอื่นอ่ะชิคกี้พายงั้นเอาเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวฉันไปไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยหารค่าน้ำมันกันคนละเจ็ดแปดแสนแบบเนี้ยมันก็ไม่แพงนะ
อ๋ออ๋ออ๋อฉันว่ามันก็ดีนะงั้นน่ะตกลงตามนี้ส่วนเธอยังไงก็บอกในไลน์กลุ่มด้วยล่ะอุ๊ยตายแล้ว
ส่วนตัวดีด้วยเออ
ใครโทรมาแจ็คกี้
Bonjour daddy ยา อืมโอเคค่ะเดี๋ยวรีบกลับเดี๋ยวนี้นะคะ daddy โอเคค่ะ see ya เจอกันจุ๊บจุ๊บ โอ๊ยอะไร
เธอ
อุ้ยนี่เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะพอดีว่าพ่อฉันน่ะเรียกไปดูว่าปลาวาฬที่บ้านน่ะเป็นยังไงบ้างวาฬสีน้ำเงินน่ะนางป่วย
นั่นน่ะสิครับเดี๋ยว
ที่อีกงั้นไปก่อนนะ
จะต้องเอารถไปส่งลูกค้านะครับ
นี่ส่วนเรื่องบิลน่ะเดี๋ยวฉันออกให้ก่อนส่งอ้าวเดี๋ยว
ผมไปแล้วนะครับ
อ๋อ
กันนะเดี๋ยวกันนะ โอ้ยสงสารจังเลยพวกเธอเนี่ย
เออแต่แจ็คกี้จะจ่ายเหรอรอบนี้อะ
ใช่อะ สองพันน่าจะไม่พอเอาไปเองอะบอกว่าทิปแล้วกันนะหนึ่งสองสามโอเคแค่นี้แหละ
อ๋อโอเค
ฉันไปก่อนนะ
หูยแจ็คกี้อ่ะมันดูถูกฉันเกินไปนะเดี๋ยวฉันค่อยจ่ายก็ได้
งั้น ฉันกลับก่อนแล้วกันนะชิคกี้พายพอดีแบบฉันไม่อยากจอดฮอไว้นานอ่ะไม่ใช่ว่าเปลืองน้ำมันอะไรหรอกนะโลกมันร้อนอ่ะฉันกลัว
โอ้ โอเค
daddy ยิ่งกังวลเรื่องสภาวะโลกร้อนอะไรก็ไม่รู้ประสาทแดกมากไปละ
โอเค เงินตั้งสี่พัน แต่ ถ้าเราจะไปเที่ยวกับพวกเขาอะเราจะไปเอาเงินที่ไหนอะ เราจะทำไงดีอะ ไม่จ่ายค่านี้ดีกว่า เราอะต้องวิ่งหนี แม่ทำไมแม่มานั่งอยู่แบบนี้อะแล้วแม่ทำงานบ้านเสร็จแล้วเหรอ
โอ้ย ทำไมถึงพูดอย่างนี้เนี่ย
ก็แม่จะมีน้องอีกทำไมล่ะหนูเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าพ่อหนูอะตายไปแล้วแม่ก็ไม่ต้องไปมีแฟนใหม่เห็นไหมล่ะเขาก็ไม่รับผิดชอบอยู่ดีอะ
โอ๊ยพอแล้วลูกไม่ต้องพูดเรื่องนี้ละ
เออแม่สิ้นเดือนเนี้ยพวกหนูอะจะไปเที่ยวต่างประเทศแต่หนูอะจะต้องมีเงินไม่ต่ำกว่าแปดแสน
แปดแสนโอ้ย
ใช่
แล้วจะให้แม่ไปเอาตังค์ที่ไหนเนี่ย
แม่มีทองตั้งหลายเส้นแล้วมีสร้อยไข่มุกตั้งหลายเส้นขายอ่ะก็คงไม่ต่ำกว่าล้านห้าหรอกมั้ง
ไม่ได้หรอกลูกแล้วถ้าน้องคลอดออกมาแล้ว ไหนจะค่าลงค่าเรียนค่าอะไรของลูกอีกล่ะ
ที่ดินล่ะที่ดินแม่ก็ไปขายสิ
โอ๊ยไม่มีหรอก
แต่หนูอ่ะเพื่อนหนูทุกคนอ่ะเขาแต่งตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะดูหนูสิซอมซ่ออยู่แบบนี้หนูอายเขาแม่
จะไปอยากมีอยากได้เหมือนเขาทำไมล่ะเราก็อยู่ของเราแบบพอเพียงอย่างนี้เนี่ยลูก
แม่พูดอย่างเงี้ยแม่ไม่รักหนูใช่ไหมถ้าแม่รักหนูอ่ะแม่ต้องไปขายถ้าไม่งั้นอ่ะหนูอ่ะจะไม่อยู่ที่นี่กับแม่
โอ๊ย ลูกคนนี้นี่ก็บอกว่าไม่มีไม่มี จะเอาอะไรอีกเนี่ย
แม่นะแม่เอาสมบัติไปไหนอะ ฉันจะเอาสมบัติเขาไปขาย ฉันอะจะต้องไปเที่ยวต่างประเทศให้ได้ไม่ให้ใครมาดูถูกหรอก ว่าฉันอะไม่มีและมีแม่จนจน ตรงนี้ไม่มี ต้องไปชั้นบนแน่ๆ ต้องอยู่ในลิ้นชักนี้แน่ๆ อยู่นี่เอง ทอง สร้อยไข่มุกสร้อยมรกตจะเอาไปขายให้หมดเลย
เอ๊ะเดี๋ยวลูกจะเอาของแม่ไปไหนเนี่ย
แม่อันนี้มันของหนูหนูเป็นคนถือแม่ปล่อยนะปล่อยนะ
โอ๊ย โอ๊ย ไม่ไม่ได้นะลูกอันเนี้ยเดี๋ยวน้องของลูกก็จะคลอดแล้วก็อันนี้เป็นค่าเทอมของลูกนะเนี่ย
ทำไมจะไม่ได้ล่ะไป
ไอ้
ไป
แม่บอกว่าไม่ได้ไง เอามานี่
ทำไมจะไม่ได้ทำไมจะไม่ได้ ปล่อยนะแม่ โอ๊ะ โอ๊ะ เป็นไงล่ะสมน้ำหน้า ทองเนี้ยตั้งหลายบาท แล้วก็นี้อีก รีบไปขายดีกว่าแต่ เอ๊ะ นี่มันตั้งหกโมงแล้วว่ะ คงไม่ทันอ่ะแล้ววันเนี้ย เราก็เพลียด้วย แต่เราอะรวยแน่ๆฉันอะจะได้ไม่อายพวกแจ็คกี้กับแชมพูแล้วก็เป้ว่าฉันอะมีแม่จน พรุ่งนี้เช้าอะเราอะจะออกไปขาย <laughs> อ้ายสบายจังเลยอะ พรุ่งนี้เช้า เศรษฐีนีชิคกี้พาย <laughs> นี่เราอยู่ที่ไหนอะ ทำไมดงป่ากว้างแบบนี้ล่ะ เสียงอะไรอะใครเรียกชิคกี้พายอะ แม่หรือเปล่า
ชิคกี้พาย เธออย่าทำบาปจนต้องจะกลายเป็นเปรตเหมือนฉัน
เป็นไปไม่ได้หรอกฉันไม่ได้ทำบาป
ฉันมาเตือนเธอเพราะไม่อยากให้เธอทำผิด
ฉันไม่กลัวหรอกคนอย่างฉันอะไม่ตายเป็นเปรตหรอก
เออ ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย เออเฮ้ยหกโมงเช้าแล้ว เราอะจะต้องรีบไปขายทองก่อน
คนโดนรถชน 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 คนโดนรถชนค่ะ
โอ้ไม่น่ารอดแล้วมั้งเนี่ย
อุ้ยปากไม่ดี